รออาสัมภาษณ์คนต่อไปก่อน
อ่า ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่อหนูต้อมค่ะ
จากไหนคะจากบ้านอะไรคะ
จากบ้านพรินซ์ศรียายุค่ะ
อะอะอะไรนะคะขอขออีกรอบขออีกรอบ
แป๊บนึงอีกทีนึงลูกอีกทีนึงอ่ะไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น
พรินซ์ศรียายุ
ไม่น้องไปนี่
เราเล่นเรามุกมุกอ่ะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่อ่ะเอาใหม่
อ๋อโมโม
หนูต้อมจากปรินซ์ศรีอายุค่ะ
โอเคค่ะ
อ่า
เสียงปรบมือเลยค่ะ
นี่นี่เดี๋ยวเราแวะบ้านนี้แป๊บนึง
นะ เดินผ่านได้ไงเนี่ยเดินผ่านได้ไง
อัน ความเคยดูไหมช่องเจ็ดอ่ะช่องเจ็ดที่เป็นพนักงานห้าง พนักงานห้างอ่ะที่เล่นกับเป้อ่ะ น้องมีนน้องมีน
อ๋อน้องมีน
นี่เธอใส่แว่นอยู่ เดี๋ยวพอเธอถอดแว่นเธอจะเป็น ซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะอะไรถอดแว่นนิดนึง อันนี้เราต้องขอแนะนำก่อนเธอมีความสามารถมากเพราะว่าถ้าใครเคยโทรไปแบบอ่า call center เดี๋ยวเราจะให้เธอพูดเป็นเสียงแบบ call center สมมตินะคะสมมติ สมมติสมมติเป็น call center ตืดตืด ตืดไม่รับสักทีแม่งนานมาก ตืด ตืด
สวัสดีค่ะนุสรารับสายค่ะ
เออ คือ เนี่ยผมมีเรื่องรบกวนนิดนะครับพอดีว่าตอนนี้สัญญาณโทรศัพท์ผมใช้ไม่ได้เลยครับไม่รู้เป็นอะไร
ปิดเปิดเครื่องค่ะ
แล้วแล้วปิดแล้วก็ไม่หายเลยครับ
ปิดอีกสักครั้งหนึ่งนะคะเชื่อดิฉัน
หรอครับโอ้ยอย่างเงี้ยมีบริการอะไรแนะนำบ้างไหมครับบริการบริการของของของดีแท็กอะ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง